กูเฮ้ยไอ้ไหลไอ้หน้าหนังหีไอ้ล่อนจ้อน ไอ้สัตว์ปากกล้านะมึงอ่ะเดี๋ยวเจอกันหน่อยเดี๋ยวกูจะเอาตำรวจไปหน้าบ้านมึงอ่ะเดี๋ยวกูจะดึงแม่มึงออกมา ปล่อยให้ลูกไอ้อัปปีจังไรมาพาดพิงอีหยาดได้ไงนะมึงยังรู้จักอีหยาดน้อยไปแล้วนะมึงเอาคอนเทนต์ แล้วเดี๋ยวมึงคอยดูนะกูจะเอาตำรวจกกขนุนเนี่ยไปหน้าบ้านมึงแล้วไปเรียกแม่มึงออกมา ปากดียังไงตำรวจยังรู้เลยว่าอีหยาดคือใครนะมึงเอาคอนเทนต์กับคนอื่นได้นะมึงจะไปด่าคนนู้นคนนี้ด่ากล้วยด่าใครด่าป้ายงป้ายานมึงด่าได้ แต่ตอนนี้มึงด่ากูถูกคนแล้วนะไอสัตว์ เดี๋ยวกูมึงดูฝีมือกูนะ ว่ากูจะเอาเจ้าหน้าที่ไปแล้วกูจะไปยืนหน้าบ้านมึงเอาแม่มึงออกมาสิแล้วให้มึงกราบตีนกูไลฟ์สดขอโทษกูนะไม่งั้นกลัวเจ้าหน้าที่ไปดำเนินคดีมึงมึงมีสิทธิ์อะไรมาพาดพิงกูไอ้หน้าหนังหีนะอีหยาดเนี่ยตำรวจทั้งกกขนุนรู้จักหมดค่ะแล้วเดี๋ยวกูพยานยืนยันว่าอีหยาดก็คือกูไปกินไปปาร์ตี้กันมึงด่ากูอีอัปปีจังไรใช่ไหมไอสัตว์ไอเดรัจฉานมึงเล่นถูกคนละนะสมัยก่อนเล่นกับกูยังไม่กล้าตอหลดตอแหลอย่างนี้ตอนนี้หิวคอนเทนต์ใช่ไหมไอสัตว์ ไอ้แกนไอ้แคะอีกระเทยเดี๋ยวกูจะไปทำให้แม่มึงกับพ่อมึงอย่าหัวใจวายนะแล้วจะรู้ฤทธิ์อีหยาดดีแล้วกูจะจอดรถหน้าบ้านมึงแล้วเดี๋ยวสิ่งที่จะตามมากูจะดูซิว่าไอ้บ้านมึงเลยเขตเข้าทางหลวงไหมบ่อน้ำบาดาลมึงผิดกฎหมายไหมนะและสิ่งไหนที่มึงมีความผิดเดี๋ยวกูเล่นเองกูจะเป็นคนร้องเรียนมึงเองมึงจำปากกูไว้นะเดี๋ยวกูเข้าไปหาข้อมูลก่อนไม่ได้ยากเลยมึงเล่นกับกูสักตั้งนะไอ้ส้นตีนและงานนี้ไม่ต้องบอกว่าใครสั่งให้กูเล่นมึงเล่นกูก่อนไอ้สัตว์คลิปมึงดูดเรียบร้อยนะมึงมาพาดพิงถึงอีหยาดก่อนแล้วเดี๋ยวอีหยาดจะเป็นคนที่ร้องบ้านมึงบ้านเดียวมึงทำอะไรผิดกฎหมายนะมึงก็เคยเห็นแล้วใช่ไหมว่าลุงซาวมีอะไรผิดมั่งและเดี๋ยวกูจะไปหาข้อมูลมันไม่ยากเลยแล้วคนอย่างกูนะหน้าบ้านมึงกูจะไปจอดรถไลฟ์สดดูซิว่ามึงจะมีปัญญาทำอะไรกูไหมนะเดี๋ยวกูจะไปจัดมึงเองกูจะไปไลฟ์สดจอดรถหน้าบ้านมึงตรงถนนน่ะแล้วก็ให้ FC ดูว่าอีกระเทยนะไอหมาไอเหี้ยที่เก่งๆเที่ยวด่าคนนู้นคนนี้ด่าผู้หลักผู้ใหญ่ใส่ร้าย ญาติพี่น้องยังไงนะ ทำหาแดกมา4 ปีเดี๋ยวมึงมาเจออีหยาดชีวิตมึงจบแน่แล้วใครจะได้รู้ว่ามึงของจริงหรือของปลอมกูชอบนักอยู่ไม่เกินปากซอยบ้านกูเนี่ยไอ้ประเภทมานั่งด่าเอาคอนเทนต์คิดว่าคนอื่นไม่แน่นะมึงไปถามผัวเมียฝั่งตรงข้ามบ้านมึงนะกูไปถึงวันนั้นกล้ากับกูไหมมึงไปถามลุงซาวนะกูจอดรถหน้าบ้านกล้ากับกูไหมกูร้องอะไรมามั่งนะเดี๋ยวบ้านมึงจะเป็นบ้านหลังแรกที่โชคดีนะคะปีใหม่สำหรับอีหยาดนะอีหยาดจะจัดให้เลยเสาไฟฟ้าบ้านมึงอะนะมึงจะได้รื้อบ้านไหมหรือมึงทำอะไรผิดไปมั่งสิ่งไหนที่มึงทำผิดกฎหมายมีกูนี่แหละอีหยาดนี่แหละจะร้องเรียนเองแล้วก็จะพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วมึงไม่ต้องมาร้องนะแล้วบอกบรรดา FC มึงด้วยว่ามึงเล่นถูกคนละคนจริงนะไอ้เซินเจิ้นปีที่แล้วกูจัดมันซัดเนี่ยกำลังเป็นจำเลยกูยันปีหน้า ส่วนมึงเดี๋ยวกูเห็นปากกล้ามานานละขาสั่นนะ แล้วกูไปกูจะได้สอนมึงด้วย กูจะพามึงไปโรงพักนะ ว่าการถูกดำเนินคดีการออกหมายเรียกนะคะ หรือการออกหมายจบเขาทำยังไงกัน ไม่ใช่นั่งแหกปาก แต๋วแตกตอหลดตอแหลนะ มึงเก่งกับใครได้ เดี๋ยวมึงจะรู้ว่าเก่งกับอีหยาดนี่ของจริงนะ เดี๋ยวกูจะไลฟ์ให้ FC ดูว่ากูจะไปจอดรถหน้าบ้านมึงอ่ะ มึงออกมากับกูนะ เดี๋ยวกูไปเย็นนี้เลยกูโกกผมก่อน กูต้องทำสวยๆก่อนเพราะกูเผื่อกูได้ออกกล้อง เจ้าหน้าที่ กกขนุนไปกับกูเขาจะได้ดูว่ากูสวยหน่อยวันนี้นะ เออนะ มึงจะได้รู้จักกูดีขึ้นไง ไม่ใช่แค่คำเล่าลือ ว่าอีนี่อัปปีจังไรเลวยังไง มันจะเหนือความคาดหมายนะ แล้วก็จะรู้ว่าใครที่อัปปีจังไรกันแน่นะ ไอ้ที่มาเที่ยวนั่งเห่าหอนหน้าช่องใส่ร้ายคนนู้นคนนี้เอาคอนเทนต์น่ะนะ เหมือนไอ้พวกไอ้ตือโป๊ยก่ายกูต่อให้มึงเลยกลุ่มพวกมึงทุกคนทุกตัวน่ะแล้วกูจะไปเดี่ยวๆให้มึงดูนะ นะ ตอนนี้เจริญขึ้นเยอะแล้วนี่หน้าบ้านมึงเนี่ยนะ ไม่กี่กิโลเดี๋ยวกูโทรเรียกเจ้าหน้าที่มารอเลยก็ได้นะ ว่าจะมีการทะเลาะวิวาทตีกันทะเลาะกันอ่ะ แล้วไปโรงพักด้วยกันมึงจำได้ไหมถ้ามึงจำไม่ได้มึงลองถามไอ้ตือโป๊ยก่ายนะช่วงนี้กูให้มึงโทรปรึกษากันก่อนไอ้เซินเจิ้นไอ้ตือโป๊ยก่ายว่า การมีคดีความหรือทะเลาะกับอีหยาดเนี่ย มันสามารถโทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มารับมันกลับไปโรงพักจริงไหมได้ไหมนะ หรือไปเช็คดูคลิปเก่าๆของอีหยาดนะ และนี่มึงด่ากูว่า ใครไปกินข้าวกับกูอีอัปปีอีหยาดนั้นชื่อกูเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมึงมาถูกทางละฉลองให้มึงเลย เดี๋ยวกูจะเป็น case study ให้มึงเลยนะสำหรับไอ้ปากดีนะ เที่ยวด่าผู้หญิง คิดว่าเขาทำอะไรมึงไม่ได้นะ ไปเดี๋ยว ถ้าวันนี้นะคะ มึงอยู่บ้านรอกูเลยนะ เดี๋ยวกูอาบน้ำสระผมบ่ายแก่ๆกูจะไปนะ กูจะไปดูซิจอดรถหน้าบ้านมึงแล้วมึงรอด้วย เดี๋ยวกูจะลงไปถามแม่มึงอะแม่มึงรู้จักกูดีนะ มึงรอด้วย ไม่พ่อกับแม่มึงอย่าหลบแล้วกันนะ คนอย่างกูไปกูมีเจ้าหน้าที่ไปถูกต้องและคลิปเสียงหลักฐานกูจะไปถามมึงด้วยว่าที่มึงด่าอีหยาดนี่อีหยาดไหนนะ เดี๋ยวงานนี้เจอกันนะจ๊ะ FC มีข่าวดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวอยากจะจัดไอ้คนปากหนังหมาปากหนังหีจังไรที่เที่ยวด่าคนนู้นคนนี้ เดี๋ยวอยากจะรับเคลียร์ให้ดูค่ะว่าไอ้เฮียนี่ มันจะจริงขนาดไหน เดี๋ยวจะไปจอดรถนะคะ แล้วจะไปถามเลยจะไปดึงแม่มันออกมานะแม่มึงอยู่บ้านด้วยนะ หรือไม่งั้นพ่อมึงก็ได้นะ งานนี้คนอื่นไม่เกี่ยวนะ ไม่ต้องรับไปเหมาไปใส่ร้ายใครนะ งานนี้ไม่ว่าจะกล้วย หรือมะม่วงหรือใครไม่เกี่ยวนะ ใครอย่ายุ่งกับกู กูจัดเป็นคนๆไปนะ โอเค ช่วงนี้มึงโทรถามไอ้ตือโป๊ยไก่ซิว่าจริงไหม มีเรื่องกับอีหยาดนี่เป็นปีไหมกว่าจะจบนะ และกูสามารถเรียกเจ้าหน้าที่มารับได้ไหม มาที่เกิดเหตุเลยได้ไหมนะ มึงอะเวลาจะมีเรื่องกับคนดูเขาก่อน ดูประวัติเขาก่อน ว่าเขาเนี่ยฉลาดมีมันสมอง ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกระจอกงอกง่อยดีแต่มาหนอกมโน ทำคอนเทนต์หลอกลวงควายๆไปเท่านั้นนะบอกควายพวกมึงด้วยรอดูช็อตเด็ดนะจ๊ะไอ้ไหลไอ้หน้าส้นตีนไอ้กระเทยนะลูกลูกใครหว่าเดี๋ยวกูจะรู้เดี๋ยวกูจะเปิดเผยด้วยหน้าตาแม่มึงเป็นยังไงนะจ๊ะเตรียมตัวให้พร้อมจ้ะนะโอ้ยถือวันดีมาก
มันเบิดได้ติคนคุยน้ำนั่นนะฮะ <laughs> มันบ่มีคนคบเลยติสัว ไปคบกับผู้ใดก็บุโอ้ยอีบ้าบ่พอปัวอีขี้สนิมนั่นสัวตายแล้วบัดนี้ โอ้ย แมงวันบินผ่านหอยมันยังซักตายนะครับพี่น้องเอ๋ยตายแล้วชีวิต ไปคบกับผู้ใดบัดนี้ ไอ้พวก เสน่ห์จันไรก็คบมาแล้วบัดนี้ยังบ่สาใจไปคบกับอีนั่นอีกบัดนี้โอ้ยอีหยาดสนิมอีกบัดนี้อ้าว อ้าวเปล่าหรือเปล่าซื้อของช่วยได้เลยค่ะโอ้ยโอ้ยนมฉันนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหนักนะคะอ้าวโอ้ยขันหอยค่ะอ้าวชีวิตกู
เอา มันก็เป็นอย่างนั้นโซบันเนี่ย แล้วหมาตัวใดมันสิอยู่น้ำสู่เอา โอ้เป็นจังซี่เนาะโอ้คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนชั่วพาตัวให้ลามกจกกระเปียดโอ้ชีวิต ตายแล้ว <laughs> ใครทำฮะ ใครทำมึงไม่มีจ้ะ มึงนี่แหละ ไปคบกับพวกเสน่ห์จันไรเอง คบกับคนดีกับอยู่กับคนดีจ้า คบกับคนเลวๆกับไปอยู่คนเลวๆ คันมาสิแต่ขี่กับไปอยู่สวมจ้า บ่ยากเลยจ้า คบคนดีก็อยู่กับคนดีไป คบคนซัวไปกับคนซัวมักแดกขี่ไปอยู่สวมจ้า อีหลี ชีวิตเป็นยังไง ใครทำให้มันต่ำลง ใครทำให้มันต่ำลง จริงๆแล้วเนี่ย ภาพความอบอุ่น3คนพ่อแม่ลูกอยู่แล้วทำกิจกรรมอยู่ด้วยกันคุณยังมีศักดิ์ศรีกว่า เสียศูนย์ยังมีศักดิ์ศรีไปมากกว่านี้อีกเยอะ ถ้าอยู่กัน3คน ตื่นเช้ามาทำกิจกรรม นึ่งข้าวใส่บาตร ส่งลูกไปโรงเรียน สบายสบาย อบอุ่น พ่อแม่ลูก คนยังจะศรัทธามึงอีกเยอะ คนที่จิตใจอ่อนโยนคนที่แบบอยากสนับสนุนเยอะ อาจจะน้อย แต่ก็เนื้อเนื้อเน็ตๆนะที่เขาแบบรักและเอ็นดูว่าเฮ้ยโอเคเขาจะเป็นคนรักครอบครัว วันดีคืนดีเนี่ย มึงถีบหัว สามีไปเข้าป่า จะมาเรียกร้องความเป็นธรรมจะมาเรียกว่าโอ๊ยครอบครัวของฉันไหนอะ วันดีคืนดีมึงให้คนมาด่าครอบครัวโคตรเหง้าสักการะวงตระกูล อันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหรอภาพความอบอุ่นภาพความที่เฮ้ยคนเขามองมันไม่ใช่อย่างนั้น
มันต่างจากพ่อพระเอกและแม่นางเอก วันนี้เขาต้องพาลูกไปเรียนไปหาห้องพัก ไปหาที่พัก เขาสนับสนุนให้ลูกของเขาเนี่ย ไปเรียนหนังสือ ไปหาความรู้ แต่เสียสุนทรพันธ์พาลูกไปเจอใคร ไปเจอแต่อีไม่สมประกอบ พาไปแดกเนื้อยงเนื้อย่างไปโอ้แต่ละตัวพฤติกรรมคำพูดคำจา คุณดึงลูกไปอยู่ในสังคมแย่ ไปอยู่ในสังคมที่อัปปีจันไรอ่ะ แต่อีกคนนึงไปเรียนหนังสือจ้ะ พาลูกให้เรียนให้สูง พ่อแม่พยายามสนับสนุนลูกให้เรียนหนังสือสูงๆแต่นี่พยายามดึงลูกไป อยู่ที่ต่ำไปเจอคนที่แม่งอัปปีจันไร นั่นไง ดูเขาสิดูเราสิ เอาให้ชัดทำไม FC เขาหายเขารับไม่ได้ เขากินข้าวไม่ได้กินยา นั่นแหละพฤติกรรมมันก็แสดงให้เห็นอย่างนี้